สวัสดีครับ เอฟ ซี มวยไทยไซเบอร์ ศึกจิตเมืองนนท์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ มีคู่มวยที่น่าสนใจดังนี้นะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกนะครับ ขุนไก่สอวังเสือ พบกับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิม คู่ต่อมาคือหลานยะแก้ว โกยบางคอแหลม พบกับเตียหุยหนุ่ยเก้าสามนะครับคู่ต่อมาเลิศศิลาสิทธิ์ผู้กองฟอร์ด พบกับอนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกล ส่วนคู่สุดท้ายนะครับธีรพล แดนเขาทราย พบกับเพชรปวลิศสอสมหมายนะครับ เรามาดูกันว่าความเป็นมาของแต่ละคู่เป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ ขุนไก่สอวังเสือ พบกับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมขุนไก่เป็นนักมวยอายุ สิบห้า ปีจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ไฟท์ที่ผ่านมาชนะคะแนนทาฮาภูเก็ตสิงห์มวยไทย แพ้คะแนนฟ้าจรัสสอเดชพันธ์ แพ้น็อกยกสี่ชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์ส่วนโชคชัยชาญนะครับ เป็นนักมวยอายุ สิบห้า ปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ไฟท์ที่ผ่านมาแพ้น็อกยกสามศรีนรงค์กกรรมนาถแพ้น็อกยกสามอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ ชนะคะแนนเพชรศิลา แดงพนมดงรัก คู่ที่สองชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ หลานยะแก้ว ก๋วยบางคอแหลม พบกับเตียวหุยหนุ่ยเก้าสาม หลานยะแก้วเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสาม ปีจากจังหวัดบึงกาฬ ไฟท์ที่ผ่านมาชนะน็อกยกสามเพชรนำโชคธนพลรีสอร์ท ชนะคะแนนอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ชนะคะแนนรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์ ส่วนติวหุยนะครับ เป็นนักมวยอายุ สิบเก้า ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ ไฟท์ที่ผ่านมาแพ้คะแนนเจริญยศบุญหลานนามวยไทย แพ้น็อกยกสามเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้ม ชนะคะแนนภูผา วี เอส มวยไทย ส่วนคู่ที่สามชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ เลิศศิลาผู้กองฟอร์ด พบกับอนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกล เลิศศิลาเป็นนักมวยอายุ สิบแปด ปีจากจังหวัดสุรินทร์ ไฟที่ผ่านมาชนะคะแนนเอกบุรพาโอลูกอู ชนะคะแนนรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์ แพ้คะแนนเหนือเพชรพุทธประชาชื่น ส่วนอนุสรณ์เล็กเป็นนักมวยอายุ สิบเก้า ปีจากจังหวัดสกลนคร ไฟที่ผ่านมาแพ้น็อกยกสี่พญาครุฑสออิสระโชติ ชนะคะแนนพญาครุฑสออิสระโชติ แพ้น็อกยกสามฤทธิ์เสตูแก้วสำริด ส่วนคู่เอกนะครับชกในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ธีรพลแดงเขาทราย พบกับเพชรปวลิศสอสมหมาย ธีรพลเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดนครราชสีมา ไฟที่ผ่านมาแพ้คะแนนพายพยัคฆ์สอสมหมาย แพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ ชนะน็อกยกสามสี่เพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะ ส่วนเพชรปวลิศเป็นนักมวยอายุ ยี่สิบ ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไฟที่ผ่านมา แพ้ชนะคะแนนรักชุมพรท่าชะยาสัตว์ แพ้คะแนนแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ แล้วก็มาแพ้คะแนนแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์อีกเช่นกันนะครับ นี่คือคู่มวยทั้งสี่คู่ที่น่าสนใจในศึกจิตเมืองนนท์ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเพจมวยไทยไซเบอร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ